แค่เปลี่ยนสีก็สามารถเปลี่ยนพลังงานจิตได้ทำไมผมถึงเชื่อเรื่องของสีมากขนาดนี้ ฟังคลิปนี้เลยครับ เหตุผลที่ผมชอบเรื่องของสีนะครับ เพราะว่าผมเคยผ่านจุดจุดหนึ่งมาก่อน ผมอยู่ในจุดที่สมองล้าไม่มีแรงบันดาลใจ จะทำอะไรก็ติดขัดตลอด จนไปอ่านงานวิจัยงานหนึ่งครับเขาบอกว่าสีเขียวสามารถกระตุ้นระบบประสาทได้ทำให้ร่างกายของเรานะครับอยู่ในโหมดที่ผ่อนคลาย และก็สามารถรับสิ่งใหม่ ๆ ได้มากขึ้นกว่าเดิม คนที่อยู่ในสภาพแวดล้อมที่มีสีเขียวเยอะๆ มีโอกาสหรือมีแนวโน้มที่จะคิดบวกมากขึ้น และผมบอกเลยว่าแรงจูงใจในการทำงานก็จะสูงขึ้นตามไปด้วย ผมก็เลยเอาตัวเองนะครับไปพิสูจน์ว่าสีเขียวสามารถช่วยผมได้จริงไหม โดยการทำบ้านของผมให้มีสีเขียวเป็นหลัก และพยายามพาตัวเองไปอยู่กับธรรมชาติที่มีสีเขียวเยอะๆ และมันก็เปลี่ยนได้จริงครับ มันสามารถทำให้มุมมองต่างๆของเรานะครับ เปิดกว้างมากขึ้น รีแลกซ์มากขึ้น ไอเดียใหม่ๆผุดขึ้น งานก็เข้ามาเยอะมากกว่าเดิม และที่เขาพูดกันว่าสีเขียวเหนี่ยวทรัพย์ ผมเชื่อแล้วครับว่ามันเป็นเรื่องจริง เป็นสีที่กระตุ้นให้เรานะครับมีไอเดียที่บรรเจิด เรียกงาน เรียกเงินนะครับนี่เลยเป็นจุดเริ่มต้นของการทำให้ทรัพย์เนี่ยวิ่งเข้าหาเรา คุณจะไม่เชื่อผมก็ได้นะครับ ลองใช้สีเขียวดู สีเขียวนะครับไม่ใช่แค่เปลี่ยนลุคแต่สามารถเปลี่ยนชีวิตคุณได้